หนึ่งในหน้าที่ของเว็บไซต์ที่มันทำหน้าที่ของมันได้ดีมากเลยนะครับ ก็คือความน่าเชื่อถือ ในโลกดิจิตอลที่เต็มไปด้วยข้อมูลการแข่งขันที่รุนแรงทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นสกุลเงินที่มีค่าที่สุด การมีเว็บไซต์ที่ออกแบบอย่างมืออาชีพนำเสนอข้อมูลได้อย่างครบถ้วน เป็นสัญญาณว่าธุรกิจของคุณนั้นมีตัวตนอยู่จริง มีความมั่นคง และดำเนินกิจการอย่างจริงจัง ในขณะที่ใครๆเนี่ยก็สามารถสร้างโปรไฟล์โดยไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถสร้างขึ้นได้ภายในไม่กี่นาที แต่การลงทุนสร้างเว็บไซต์นั้นแตกต่างออกไป มันบ่งบอกถึงความหนักแน่น ความตั้งใจและความพร้อมในการลงทุน เพื่อสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างเป็นทางการ ดังนั้นเว็บไซต์เป็นแหล่งอ้างอิงข้อมูลที่เป็นทางการของบริษัท ซึ่งลูกค้า คู่ค้าหรือนักลงทุนสามารถยืนยันข้อมูลได้ องค์ประกอบในที่นี้ไล่ตั้งแต่หน้าเกี่ยวกับเรา โดยจะให้ประวัติความเป็นมาวิสัยทัศน์พันธกิจ ช่วยสร้างเรื่องราวและความเชื่อมโยงทางอารมณ์ กับผู้ชมที่มีต่อแบรนด์ของคุณ มีข้อมูลการติดต่อที่ชัดเจน ระบุที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ อีเมล แผนที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าว่าการมีอยู่ของบริษัทนั้นมีตัวตนอยู่จริงทางกายภาพ มีคำรับรองจากลูกค้า การแสดงความคิดเห็นหรือการให้รีวิวจริง มีการแสดงรางวัลและใบรับรอง แสดงโลโก้ รางวัลที่บริษัทเคยได้รับรอง ช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับบริการหรือสินค้าของคุณมากยิ่งขึ้น ความน่าเชื่อถือของเว็บไซต์นั้นไม่ใช่เพียงแค่เป็นเรื่องของนามธรรม แต่เป็นสินทรัพย์ทางจิตวิทยาที่คุณได้ส่งตรงถึงลูกค้าของคุณ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการตัดสินใจต่อผู้บริโภค ดังนั้นการสร้างรากฐานแห่งความน่าเชื่อถือด้วยเว็บไซต์ ถือเป็นสิ่งที่สำคัญ เหตุผลนี้เป็นเพียงหนึ่งเหตุผลจากหลาย ๆ เหตุผลที่ผมนำมาแชร์กันวันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังนะครับ